ขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วครับผม สำหรับแลง วันที่ 2 ครับ 2 มกราคม ปี 69 ครับผม ถ่ายคนเดียวครับ บ่มีผู้ใดถ่ายให้ ตอนเอาขึ้นบ่ได้ถ่ายครับ นี่เป็น ว่าวจุฬาครับ เปลี่ยนขาใหม่ครับ ขนาด 2 เมตรครับผม ตัวข้างล่างเป็นเวียดนามมื้อคืนนี้ครับ ตัว2เมตร50ครับผม ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม ฝั่งทางพุ้นก็มีอยู่ครับ ว่าวนาใกล้ๆกันครับผม สำหรับจุฬาตัว2เมตรนี่เปลี่ยนขาใหม่ครับผม ขามันหักครับ ขามันหัก ก็เลยต้องเปลี่ยนขาใหม่ครับ แต่ว่าเวียดนามทรงอยาก เอียงมาทางขวานิดนึงครับผม สงสัยสิได้เอาลงมั้งครับเนี่ยเอาลงปรับใหม่ครับ ปรับเอียงใหม่ หรือจั่งใดก็บ่ฮู้กันครับ ขาขี้คร้านก็บ่เอาลงครับ เพราะว่ามัน ลมข้างบนทรงแฮงอยู่ครับ ข้างบนทรงตึงครับอยู่ แต่ก็บ่แน่ครับคันมัน เดิกมากครับลมข้างบนมันสิสูงมันสิ ตึงกว่านี้ครับผม ถ้าเบิ่งอาการตอนดึกๆครับว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่เมื่อคืนนี่ก็หมุนครับหมุนแต่ว่าห้องประคองตัวได้ฮอดเช้าครับ สำหรับว่าวเวียดนาม2เมตร50มื้อนี้ เอาจุฬาจุฬาบ่ได้ติดไฟครับผม เพิ่งเฮ็ดเสร็จมื้อนี้ครับเปลี่ยนขาเสร็จมื้อนี้ก็ลองเลยครับ เฮ็ดขาเสร็จตอนประมาณบ่าย 3 โมงครับ เอาลองเลยครับ นิ่งดีครับ <coughs> ว่าว แต่ว่าถ้าเบิ่งอาการไปจักหน่อยครับสำหรับเวียดนามผมปรับเข้าใหม่ครับผม เมื่อคืนมันเอียงมาทางซ้ายครับซ้ายนิดนึงสงสัยมันสิปรับมาหลายทีเดียวครับ เลยปรับเข้ามาหลาย เอียงนิดเดียวครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแลงๆครับผมคันมันเอียงก็สิได้เอาลงครับ หน้ากันข้างๆกันเป็นแม่ลูกครับผม เอาขึ้น2ตัวกันครับ หน้าข้างกัน เป็นว่าวแม่ลูกครับผม ขนาดตัว2 เมตร กับ2 เมตร 50กันครับผม หน้าข้างกัน หน้าข้างกันเพิ่นมักเฮ็ดว่าวหางครับว่าวแม่ลูก ส่วนผมกับของน้องนี่ บ่มักมีหางครับ <laughs> มีหางมันผมว่าว่าวมีหางมัน อุปกรณ์มันหลายอย่างครับ แต่ก่อนผมก็เฮ็ดว่าวมีหางนี่ครับ เฮ็ดว่าวมีหางมักว่าวหางกัน เฮ็ดแต่ว่าวแม่ลูก นี่ก็เลยศึกษาครับ ศึกษาเบิ่งนำผู้นั้นผู้นี้เบิ่งใน YouTube แหน่เบิ่งนำอาจารย์นั้นอาจารย์นี้แหน่ก็ มาลองเฮ็ดเบิ่งครับเฮ็ดแล้วมันก็ขึ้นโอ้โอเคอยู่ครับ ก็เลยแบบ ติดใจครับ ติดใจว่าบ่มีหาง เพราะอุปกรณ์บ่หลายครับบ่ได้ ไอ้หยังอะบ่ได้จู้จี้จุนจ้านไปหาหางต้องไปหาหาง ทั้งสั้นทั้งสี่นะครับ ได้พามาติดติดเฮ็ดเข้าแล้วก็แล่นเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนแลงๆมาเบิ่งใหม่ครับว่าอาการว่าวสิเป็นจั่งใด